หลายๆเด้อแม่อ้อยเข้ามาเว้าเรื่องแม่อ้อยอยู่ตอนนี้เนาะว่าแม่อ้อยเลาสุขภาพบ่ดีนะคะฝากเลานำแหน่ยามคืนเนาะเพราะว่าหอมก็แวะไปเรื่อยๆอยู่ก็ไปเจอกัน น้องวิบนี่ตอนนี้ซับล่างจักซับล่างไปไสแน่แล้วน้องวิบนี่ เอ่อไปบ้านของใครนะน้องวิบที่พี่บอกว่ากำลังจะลงนั่นน่ะคุณสมพงษ์ใช่ไหมเราก็เราก็มีสองตาเนาะอีกตาหนึ่งเราแบตหมดเราบอกวิวีมาอีกแล้ววิวีมาอีกแล้วตอนแรกคุณพ่อสมพงษ์จะลงพอเห็นน้องวิบมาก็บอกว่าวิวีกำลังขนบ้านมาให้ก็คืออยากได้ love ไงพี่น้องอยากได้ love ความหมายอยากให้ได้ love สักสิบ love คือบ้านใหม่ๆนะอยากช่วยเขาอยากให้เขาได้สักสิบ love เนาะเหมือนที่แม่โฉมพูดนั่นแหละเนาะว่าสักสิบ love ขึ้นไปก็เลยบอกว่าสักสิบตาสิบ love ก็ดีนะพ่อเนาะสักสิบ love ขึ้นไปก็ น้องวิบกับใจดีค้นมากค้นมากเนาะให้เราได้นะคะอยากให้ พี่ยูน่ะซอยผลักดันถ้าสิบดวงตาขึ้นไปสิบโป้สิบหยังเนี่ยเนาะพี่น้องพอได้ผลักดันกันเนาะนะคะ แล้วก็ไปหาข้อมูลจากบ้านใหม่อะไรอย่างงี้เนาะอีกสักสิบนาทีเด้อพี่น้องอีกจักสิบนาทีสุดท้ายเนาะนะคะ เบิ่งเวลาอยู่เนาะอีกสักสิบนาทียายหอมก็จะลงไลฟ์ดอกนะคะขอบคุณหลายๆทุกท่านที่มาให้กำลังใจเด้อนะคะ นาวินก็ขยับยากเนาะขยับยากเนาะ มื้อนั้นยายหอมโอ้ยน้ำตาสิไหลพี่น้องมีอยู่ สองสาม มื้อขึ้นบ่ฮอดสิบเซนอยู่สามมื้อเต็มๆคือช่วงนั้นบ่ค่อยได้ไปหาหมู่หลายปานใดมื้อละสิบกว่าบ้านบางเทื่อก็บ้านนึงเป็นชั่วโมงสิ บ้านนึงสามสิบนาทีบางเทื่อก็แบบสิบบ้านสิบกว่าบ้านน่ะมันก็เลยบ่ขยับ แล้วทีนี้เอ่อ สี่ห้ามื้อหกมื้อก็บ่ได้พอเหรียญหนึ่งเนาะ เราก็พยายามพยายามพยายามอยู่ในที่สุดเราว่าเออพอเวลามันใกล้จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายๆเนาะอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ต้องแว้นอ่ะวันนี้ก็เลยมานั่งนั่งพิมพ์นั่งเขียนนั่งนอนแช่อยู่บ้านลูกตั้งแต่เก้าโมงแล้วก็เขาเรียกกินข้าว กินข้าวแล้วประมาณสาม โอนมาทำไม อืม เดี๋ยวนะพี่น้องขออภัยขอเวลาโทรหาตาแป๊บหนึ่งสงสัยเราเสียเงินมาให้ยายหอมออกเงินค่าดินให้เขาก่อนอ่าพอดีเอ่อเขาสิโอนให้เขาเลยให้พ่อใหญ่โอนมา ขอบคุณคุณเสรีเด้อคุณเสรีบอกว่านาวินเซโน แม่อ้อยเอ้าก็ฝากใครไว้ก็ได้ตัวตานี่เนาะ เดี๋ยวโทรหาตาแป๊บนึงเราคงจะมาแล้วล่ะเราบ่รู้ว่าเจ้าของอยู่พี่เนาะ ก็เลยบอกเราว่าอยู่บ้านลูกชายเด้อนั่นแหละก็บอกเราอยู่แต่ว่าเราเราคงจะคิดว่าเฮากลับไปบ้านแล้วนะเพราะว่าจะไปเสียสหัก ประกันชีวิตเฒ่าแม่ สองพันห้าพี่น้อง แนวเสียหลายหลาย ไปเสียประกันชีวิต สองพันห้า เมื่อวานมันก็มาเก็บอีกหนึ่งร้อยสี่สิบ ศพหนึ่ง ร้อยหนึ่งแล้วก็สี่สิบอีกศพหนึ่งเนาะเดี๋ยวเด้อ เอาพี่น้องทักทายกันไปถ่ากันเด้อแป๊บนึงเด้อยังหอมโทรหาพ่อกันแป๊บนึง แน่ โทรตำกันอยู่เด้ทีนี้ อ่า รู้ว่าเราโทร โทรมาชนกันน่ะนะพี่น้องเบิ่ง เลาบ่ยอมวางสายน่ะ เลาบ่รู้ว่าเราไลฟ์สดอยู่ เลาบ่ยอมวางสายเนาะ จริงๆให้ไปสองเบอร์นะ แต่เบอร์นี้น่ะเพิ่นชอบ เพิ่นชอบโทร บ่รู้ว่าอีกเครื่องหนึ่งเป็น เป็นหยังคือบ่ โอ้ ว่าไว้ ว่าไว้หม้อข้าวเด้อว่าซั้นพี่น้อง เงินใบพัน เอาไว้ในข้าวเด้อว่าซั้น ทะลีโตนเนาะ อันคือล็อกเรือนไว้นะพี่น้อง ล็อกเรือนไว้ เรือนของเลาอั่น ถ้า ถ้าพ่อถ้าแม่เลาเฮ็ดไว้นั่นก็เจ้าของอยู่ล่ะ แต่ว่าล็อกไว้คือปิดไว้ คือมอไซค์กับรถไฟฟ้ามันอยู่ในหั้น แล้วข้างนอกอีกคันหนึ่งก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้ามันอีกหลังก็เลยล็อก ล็อกทั้งสองเรือน เลาบ่มีหม้องเอาเข้าไปในเรือน เลาเลยว่าสิวางไว้ในหม้อหุงข้าว <laughs> เดี๋ยวยายหอมก็สิเข้าไปอีกจักแป๊บหนึ่งก็ลงไลฟ์แล้วล่ะพี่น้อง ขอเวลาอีกนิดนึงนะคะ อีกจักห้านาทีสุดท้ายเด้อนะคะ เพราะว่ามันชะงักตอนตาเลาโทรมาเนาะ พี่น้องก็เลยหลุดไปแล้วเนาะนะคะ ขอบคุณคุณเสรีเด้อ ขอบคุณคุณเสรีหลายๆเด้อ คุณเสรีตบไม้ตบมือมา น้องวิบก็เย่เย่เย่มานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นจะเป็นลักษณะว่าถ้าเพิ่นโทรมาหา หาเราครั้งที่หนึ่ง เกิดการตัดสายขึ้นหรือผิดพลาดทางการรับ เพิ่นก็สิโทรกลับมาอีกรอบสอง เพิ่นจะบ่ยอมวางมือให้เราโทรกลับ เพราะว่า เพิ่นบ่รู้เรื่องการไลฟ์สดของเราว่า ในจังหวะที่เราไลฟ์สดเรารับโทรศัพท์บ่ได้เนาะ มันจะหลุด ย้านมันตกเวที เราก็เลยจะเอาอีกเครื่องหนึ่งน่ะโทรกลับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งอันเบิ่งนก พู้นน่ะ เบิ่ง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  นกเต็มทีปเต็มแดนอยู่ตัดไฮไลต์ก่อนเด้อ